อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ข้า พระเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ขอเจริญพรญาติโยม อาจารย์ ชื่อพระอภิวัต ปวัฒโน หรืออาจารย์แก้วอยู่วัดป่าภูเสียงโมหรืออีกชื่อหนึ่งว่าจารุวโนสถานุสรณ์ อยู่ บ้านโคกใหม่ ตำบลศิลาอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ อาจารย์เพิ่ง มาก่อสร้างสถานที่แห่งนี้เมื่อปีพ.ศ. 2560 เพิ่งก่อสร้างได้ประมาณ7 ปีนี้ บุกเบิกสร้างใหม่ เพิ่งเป็นเสนาสนะก็ยังไม่ได้ มีอะไรครบมาก ตอนนี้กำลังสร้างศาลาอยู่ ศาลา โรงฉันน้ำร้อนโรงครัวก็ยังไม่มี ก่อนหน้านี้อาจารย์ก็เดินทางมารับพระกับผอ.ฟ้าแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งสมเด็จที่ผอ.ฟ้าให้ไป500 องค์ แล้วก็ได้ให้ ญาติโยมทำบุญบูชาเพื่อสร้างเสนาสนะที่วัด ปรากฏว่าญาติโยมได้บูชา ได้ปัจจัยจำนวนหนึ่ง แล้วก็ได้ ได้ปัจจัยจำนวนหนึ่ง และได้ไปใช้หนี้ด้วย ตั้งแต่ได้ไปรู้สึก ว่าสมเด็จ ที่ได้ไปนี่มีอานุภาพมาก จากปกติอาจารย์นี่ ปีนี้ทั้งปีไม่ค่อยมีปัจจัยเข้าวัดเท่าไหร่ พอสมเด็จเข้ามาแล้วปัจจัยเข้ามาเลย แล้วก็ได้ใช้หนี้ด้วย อาจารย์ก็ดีใจ ความศรัทธาหลวงปู่โตมี อาจารย์เคารพมาตั้งแต่ไหนแล้ว และตั้งแต่สมัยฆราวาสอาจารย์ก็สวดชินบัญชรตลอด เวลาเดินทางก็สวดตลอดชินบัญชร มีความรู้สึกที่ผูกพันกับท่านอยู่ จึงว่าได้มามีโอกาสได้มา รับสมเด็จโตนี้ ถึงว่ามีความ ยินดีมีความสุข กับสิ่งที่ได้รับ แล้วเหมือนบารมีท่านช่วยอาจารย์สร้างวัดด้วย ทำให้ยิ่งดีใจใหญ่ ตั้งแต่วันที่ได้รับมา รับไปครั้งแรก ปรากฏว่าแบบเหมือนฝันดีมาก เหมือนว่า ต่อไปจะเจริญหมายถึงว่า <laughs> ในความฝัน แล้วก็มีครูบาอาจารย์เพิ่นนิมิตบอกว่า เดี๋ยวจะดีขึ้นแล้ว ก็เลยดูพอรับไปเริ่มตั้งแต่สมเด็จมาตั้งแต่วันแรกไปย่างไปย่างไป ปัจจัยเริ่มเข้าเป็นปาฏิหาริย์ดีเหมือนกัน ก็เลยมีความเชื่อและมั่นใจใน อานุภาพของหลวงปู่ ก็เลยเกิดความศรัทธา ครั้งนี้ที่มาก็จะมาขออนุเคราะห์ รับสมเด็จกับผอ.ฟ้า เพื่อจะไปสร้างเสนาสนะที่วัดนั่นแหละ เพราะเสนาสนะที่วัดก็ยังไม่สมบูรณ์ โรงครัว โรงฉันน้ำร้อน กุฏิรับรองพระเถระครูบาอาจารย์ก็ยังไม่มี รับรองโยมก็ยังขาดเขินอยู่ เวลามางานคนมาวัดก็ ที่พักก็ ไม่สะดวก จึงได้มาขอความอนุเคราะห์จากผอ.ฟ้ารับสมเด็จ เพื่อจะไปสร้างเสนาสนะที่วัดต่อให้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ ส่วนญาติโยมที่มีจิตศรัทธาอยากร่วมบุญกับพระอาจารย์เพื่อสร้างเสนาสนะวัดป่าภูเชียงโม ก็ร่วมได้ที่ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 150-283-8659 ชื่อบัญชีพระอภิวัตรพินิจมนตรี เบอร์โทร 082-964-4995 สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่านที่ได้ร่วมบุญในกับพระอาจารย์ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้แก่ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จ มีทรัพย์สถุงคาร บริวารมิตรสหายที่ดี นำพาแต่ความสุขความเจริญมาให้ จะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังทุกประการเทอญ
หัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ